สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนกครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์วี
ครับผมขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ให้เกียรติได้ยินชัดแจ๋วเลยครับชัดแจ๋วเลยครับครับผม
ได้ยินไหมคะ ยินดีค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ขอแนะนำเลยแล้วกันครับ ครับผมอันดับแรกเลยนะฮะก็ขอแนะนำรายการก่อนแล้วกันครับก็รายการ CSI Live นะครับออกอากาศทุกวันเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับที่ Facebook CSI Society นะครับก็วันนี้เราก็จะได้พบกับ นะครับจริงๆเป็นนักธุรกิจหญิงที่เก่งมากในวงการนะครับโดยเฉพาะในวงการของเครือข่ายมีเดียด้วยกันนะครับก็คือคุณนกหรือคุณโชติกาอุตสาหจิตจากบันลือกรุ๊ปนะครับวันนี้ก็จะคุยในเรื่องของเทรนด์ธุรกิจและการลงทุนในโลกยุคใหม่นะครับท่านใดที่เป็นแฟนรายการนะก็ขอเชิญกดไลค์กดแชร์ให้กับทางรายการด้วยนะครับเพื่อจะได้เผยแพร่ความรู้ต่างๆครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอเชิญผมเอาสไลด์ขึ้นก่อนนะครับ สไลด์เห็นแล้วนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเห็นแล้วค่ะ
รู้สึก โอเคได้ครับถ้างั้นก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็เดี๋ยวเรียนเชิญทางคุณนกบรรยายได้เลยนะฮะขอบคุณนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์วีรพงศ์ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้ยินไหมคะ ค่ะ ก็ จะคุยให้ฟังวันนี้เราจะมาคุยกัน
ได้ยินครับไม่รู้สึกได้ยินแต่พอ
ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเทรนด์ธุรกิจและการลงทุนในโลกยุคใหม่ ก่อนอื่นนะคะ ต้องออกตัวนิดนึงว่า ไม่ได้เป็น futurist หรือว่าทำหน้าที่อย่างที่ตอนนี้มันจะมีอาชีพใหม่เกิดขึ้นนะคะ ที่เรียกว่านักอนาคตศาสตร์ เขาจะ ในประเทศสิงคโปร์เนี่ยจะให้ความสำคัญกับอาชีพนี้มากมากๆเลย เรานกไม่ได้เก่งขนาดนั้น เพียงแต่ว่า มีอยู่ 2-3 วงจรในชีวิตที่ทำให้คิดว่ามาคุยเรื่องนี้แบ่งปันประสบการณ์กับท่านผู้ชมได้นะคะ เนื่องจากอาชีพที่ทำอยู่เนี่ยทำงานในสายมีเดีย แล้วก็เป็น เจ้าของสำนักข่าว The Matter ซึ่งตอนนี้มียอด follower อยู่ล้านล้านกว่าคนนะคะ เรารับผิดชอบในการส่งข่าวหรือว่าคัดสรรข่าว curate ข่าวให้กับผู้อ่านของเราเนี่ย ประมาณ 1,600,000 1,700,000 เพราะฉะนั้นมันก็มีความสำคัญหรือว่ามีความจำเป็นที่เราจะเข้าไปแท็บกับเรื่องความไวของวิทยาการข้อมูลแนวโน้มต่างๆนะคะ กับอีกวงจรหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะได้ยินได้ฟังเรื่องที่เกี่ยวกับแนวโน้มหรือเทรนด์อยู่เสมอ ก็เพราะว่าเรามีลูกที่เรียนหนังสือในสถาบันการศึกษา หลายๆ หลายๆท้องที่อย่างเช่น อย่างสายอเมริกาก็จะเป็นที่ Harvard หรือว่าสายอังกฤษก็จะเป็นทั้ง Imperial Oxford Cambridge การที่เด็กๆเรียนหนังสือ ในสถาบันแบบนี้ค่ะ มันเขาก็จะมีรุ่นพี่มี alumni หรือว่ามีแวดวงที่คุยกันหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจเป็น Forbes Under 30 เป็นคนที่ผลักดันหรือว่าหลายคนก็เป็นวิทยากรของ CSI นะคะ อย่างคุณท็อปนี่ก็เป็นศิษย์เก่าของ Oxbridge อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมากหรือน้อยเนี่ย วิถีชีวิต ก็จะอยู่ในวงจรของ การพูดถึงแนวโน้มข่าวสารพวกนี้ตลอดเวลา ก็เลยถือว่าวันนี้มาคุยคัดสรรเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนนะคะ มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมฟัง เนื่องจากว่าเราคิดว่าคนที่เป็นสมาชิกของ CSI ค่ะก็คงจะมีอุดมการณ์หรือว่ามีความเชื่อแบบเดียวกัน ก็คือว่าเราเชื่อว่าการลงทุนที่ดีที่สุดเนี่ยคือการลงทุนในความรู้ มันจะให้ผลตอบแทนไม่ว่ากรณีใดกรณีหนึ่งเนี่ยเป็นดอกเบี้ยของความพึงพอใจที่เรา happy แน่นอนนะคะ ก็เอาเข้าเรื่องเลยละกันว่า พอเราพูดถึงเรื่องเทรนเนี่ยค่ะ เราควรจะรู้นิดนึงว่าเทรนเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เทรนมันก็คือแนวโน้มหรือว่าจุดเปลี่ยนแปลง หรือว่าแนวปฏิบัตินะคะที่กระทบ คนเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจน keyword ของคำว่าเทรนนะคะคือมีทิศทางที่ชัดเจน บางครั้งถ้าเราตัดสินว่าอะไรคือเทรนหรือไม่เทรนเนี่ยถ้ามันมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไป หรือไม่มีทิศทางที่ชัดเจน เราจะเรียกมันว่า fad คือแบบกระแสเร็วมากนะคะ เทรนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงทุกประเทศเหมือนกัน เกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายๆที่ในโลกเนี่ย เราเรียกมันว่า megatrend เนี่ยค่ะนี่คือความหมายของคำว่าเทรนถามว่าเทรนเป็นสิ่งจำเป็นไหมที่เราต้องรู้ต้องรู้ค่ะ นอกจากเทรนจำเป็นจะต้องรู้เรื่องเพราะว่ามันคืออะไรแล้วเนี่ยเราควรจะต้องรู้หลายๆหมวดของเทรนด้วย เราไม่ควรจะมองอย่างเรื่องสมมติเราสนใจเรื่องเทรนการลงทุน แต่เราไม่สามารถจะโฟกัสมันสิ่งเดียวได้ แต่เราควรจะดูมันรอบๆ เช่น ถ้าเราจะดูเรื่องเทรนของการลงทุน เราควรจะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเทรนของสังคม สิ่งแวดล้อมการเมืองวิทยาศาสตร์พวกนี้ควบคู่กันไปด้วย ทีนี้ถามว่าเทรนอย่างเดียวในยุคนี้ค่ะ รู้แล้วพอไหม เทรนอย่างเดียวรู้เนี่ย nice to know แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นผู้นำได้หรือว่าจะมองขาดกว่าคนอื่นได้ ต้องมีสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ประกอบกัน เราเรียกสิ่งนี้ว่า weak signal นะคะ weak signal คือสัญญาณอ่อนๆนะคะ ถ้าอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นว่าถ้าเป็นพวกนักอนาคตศาสตร์เนี่ยค่ะ งานของเขาเนี่ยคืองานที่เรียกว่า กวาดตรวจดูสัญญาณแนวราบคือ horizon scan เขาจะดูเลยว่าสัญญาณอ่อนๆที่ส่งมาเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นเทรนไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย วัดความเก่งของ leader ในโลกนี้ค่ะ คือคนที่จับสัญญาณได้ก่อน เพราะว่าถ้ามันเป็นเทรนไปแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นแบบผู้ตาม จะถูกบังคับให้เดินตามเทรนถ้าเราอยากจะอยู่รอด แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ไว เราเห็นตั้งแต่มันเป็น weak signal เนี่ยเราจะกลายเป็นผู้นำในทุกตลาดเลย ในทุก area ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนว่าในนาทีที่โลกมันเปลี่ยนหมุนเร็วขนาดนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมี 2 อย่าง เราต้องมีทั้งเทรนทั้ง weak signal นะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ พี่ฝากไว้ ทีนี้ ตั้งแต่ปี 2558 นะคะ จนถึง 2570 คือช่วง 15 ปีเนี่ยค่ะ เทรนของโลกเนี่ยจะมุ่งไปสู่ในทิศทางเดียวกันนะคะ ไปที่ 17 เป้าหมายนะคะ ซึ่งเป้าหมายพวกนี้เป็นไม่ว่าเราจะคุยอะไรกับใครเนี่ย เราจะพบว่าโลกวิ่งไปในทางเดียวกันทั้งหมดเลย ซึ่งเป้าหมาย 17 อันนี้กำหนดโดยสหประชาชาติว่าเขาจะต้องในโลกเนี้ย 15 ปีนี้จะเป็นโลกที่ หน่วยงานต่างๆ รัฐบาลประเทศต่างๆ ประชาคมโลกเนี่ยจะเฝ้าฝันเพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือเทรนแน่นอนนะคะ ถ้าไม่ถูกแทรกโดยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โลกจะหมุนไปใน 15 ปีนี้ค่ะ ด้วยเรื่องราวเหล่านี้ เช่น ขจัดความยากจน การศึกษาที่เท่าเทียม เรื่องเพศ เราจะมีคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ใช้ทรัพยากรใต้สมุทรยังไงนี้ ขอพูดเร็วๆนะคะ จริงๆคือ 17 ข้อนี้ เพราะเราจะพบว่า ในช่วงนี้ค่ะทุกคนทุกหน่วยงานโดยเฉพาะองค์กรระดับโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจการค้าหรือว่าเรื่อง CSR หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะนำพาไปสอดคล้องกับ 17 อันนี้จะหนีไม่พ้นเลยแม้กระทั่งประเทศเราด้วย องค์กรระดับโลกเนี่ยค่ะบางคนก็จะบอกชัดว่า 17 ข้อนี้เลือกทำข้อไหนอย่างบัตรเครดิต Mastercard เนี่ยเขาเลือกทำ5อย่างนะตอบสนองเรื่องพวกนี้ด้วยการจะเอาโอเคเขาอาจจะแบบบริจาค100 ล้านมื้ออาหารเพื่อขจัดเรื่องข้อ1เรื่องขจัดความยากจน บางหน่วยงานธุรกิจเนี่ยค่ะก็จะบอกว่าทำมากกว่านั้นแต่ว่าจะ select เรื่องบางอย่างที่เขาถนัด area ที่เขาคิดว่าเขาจะพาหน่วยงานของเขาเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าองค์กรของไทยเนี่ยก็จะประกาศเลยเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าไอ้17 ข้อ 17 เป้าหมายเนี่ยค่ะมันคือธีมของ อะไรก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการค้าสังคมจะมุ่งไปสู่ในทางนั้นโดยที่มีธีมหลักของมัน 17 ข้อที่สหประชาชาติกำหนดไว้ เบื้องหลังของอันนี้คือจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโลกไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีmotto ของสหประชาติบอกว่า 17 ข้อนี้นะ เราจะทำงานจริงๆ 16 ข้อเนี่ยมันคือเป้าหมาย 17 ข้อนี้บอกว่าเราจะเป็น partner กันที่จะทำงานไปชิ้นนี้ไปด้วยกัน โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อันนี้คือความสวยงามตอนที่ที่ประชุมทั้งหลายเนี่ยประชุมกันอยู่หลายปีเลยใช้นักวิชาการเป็นแบบพันๆคนเลยเพื่อจะได้ข้อสรุป 17 ข้อนี้มานะคะ เพราะฉะนั้นโลกเนี่ยก็จะขับเคลื่อนไปด้วย ธีมที่เราเห็นทั้ง 17 อันแบบที่นกเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ ไปแล้ว ทีนี้ เราจะเห็นว่า ทุกๆที่ในโลกเนี้ยค่ะ ที่ 17 อันเนี่ย มันก็จะเกี่ยวข้อง กับเราในด้านต่างๆแต่ยกตัวอย่างให้ฟังซึ่งสมมติเรามองว่า ในธุรกิจ ที่เกิดขึ้นในโลกต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วเนี่ยเรา เขาส่วนใหญ่จะเป็นสตาร์ทอัพเป็นอะไรพวกนี้เราเข้าไปลงทุนกับเขา หรือว่าเรามองว่าทิศทางการเติบโตเป็นยังไง กรณีศึกษาเหล่านี้พยายามหามาหลาย ๆ เคส เพื่อ เป็นหลาย ๆ กรณีที่เกี่ยวข้องกับ 17 ธีมที่เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นอาจจะแบบเทน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าพยายามกระจายให้เห็นว่าอ๋อมันแถบแล้วก็พยายาม เลือกอันที่ยังไม่มีผู้กล่าวถึงมาก หรือว่า อาจจะไกลจากความสนใจ แต่ว่ามันก็มีแง่มุมบางอย่าง เดี๋ยวลองฟังกันดูนะคะ เราพูดถึงเรื่องที่นอนอันหนึ่งชื่อว่า Casper นะคะ ที่นอนอันนี้เป็นสตาร์ทอัพ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาถูกปฏิเสธจากนักลงทุนเยอะมากเลย นักลงทุนสงสัยว่าใครมันจะแบบ เรื่องที่นอนมันจะ ระดมทุนหรือว่ามันจะขยายตลาดจะมีมูลค่าอะไรได้มากนักหนา แต่ปรากฏว่าเขาประกาศตัวว่าเขาต้องการเป็นไนกี้ในวงการที่นอนนะคะ จุดน่าสนใจก็คือว่า ใช้วัสดุที่ สามารถฟูได้นอนได้เต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสอดคล้องกับบริบทของสังคมอเมริกัน ซึ่งห้องไม่ใหญ่มาก ย้ายที่บ่อย เคลื่อนย้ายง่าย ที่นอนเนี่ยค่ะสามารถม้วนเก็บใส่กล่อง ขี่จักรยานไปได้ แต่พอกางออกมาใช้ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันสามารถนอนแบบ เป็นที่นอน 5 ฟุต 6 ฟุตที่นอนได้สบาย เหนือไปกว่านั้นเนี่ยค่ะ เขาเข้าใจ pain point ของคนนะคะ เหมือน ในทะเลทรายเราหิวน้ำเราต้องได้กินน้ำขึ้นเครื่องบินเขาไปจอยกับ American Airlines แล้วก็เอาที่นอนเนี่ยค่ะขึ้นไป service บนชั้น Business Class หรือว่า First Class เพราะฉะนั้นเมื่อนักธุรกิจ ได้นอนที่นอนนี้ในเวลาที่ต้องการการพักผ่อนมากที่สุดเนี่ย Casper ก็เติบโตได้อย่างรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเขานำเทคโนโลยีเรื่อง Memory Foam แล้วก็ใช้ศาสตร์ของ เรื่องของการโฆษณา เรื่องของการเข้าถึงใจผู้คนนะคะ ในขณะเดียวกันเข้าใจบริบทของสังคมว่า อันเนี้ยที่เวลาคนอเมริกันย้ายบ้านเนี่ยมีปัญหามากคือต้องทิ้งที่นอน หรือว่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะลงทุนที่นอนที่ไม่แพงหรือว่าขนย้ายง่าย นั่นแปลว่าเขาก็จะได้คุณภาพการนอนที่ไม่เคยดีเลย แต่ว่าด้วย Casper เนี่ยเขานอนได้ดี ขนย้ายง่าย แล้วก็ตอบโจทย์ทุกอย่างในราคาที่ เขาซื้อหากันได้ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ น่าสนใจบริษัทเติบโตดีได้รับการตอบรับจากตลาดนะคะ ธุรกิจต่อไปเนี่ยเป็นธุรกิจที่ชื่อว่า Stitch Fix ตัวนี้เป็นศิษย์เก่าของ Harvard นะคะ เป็นผู้หญิง2คน ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อแคทเธอรีน เขา พบว่าอันเนี้ยค่ะจากนี้ไปนะคะ ทุกตัวอย่างที่เล่ารวมทั้งกับธีม 17 อันเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะวนเวียนอยู่ในนี้จะหนีไม่พ้นเลยก็คือเราจะไม่ว่าธุรกิจอะไรที่เราคุยมันจะคุยกันอยู่บนพื้นฐานว่าความสำเร็จของมันเนี่ยจะฝังอยู่ใน 3-4 เรื่องเนี่ยค่ะ Data AI แล้วก็การใช้ Cloud Machine Learning แล้วก็เราจะคุยกันวนๆอยู่นี้ค่ะ ตัวนี้ใช้ Data เยอะมากนะคะ หลักการของเขาเนี่ยค่ะ คือเขาจะส่งเสื้อผ้า ไปให้ 5 ชิ้นนะคะ ไปให้คนที่เข้ามาตอบแบบสอบถามนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่วิเคราะห์มาแล้วจากแบบสอบถามเขาใช้ตัว AI เนี่ยคำนวณมาแล้วนะคะ ว่า คนที่ตอบแบบสอบถามอย่างนี้ให้ข้อมูลแบบนี้ควรจะใส่เสื้อผ้าหรือแต่งตัวแบบไหน แบรนด์ที่เราชอบจากตอนที่เราถามเนี่ย ได้ให้คำตอบแบบไหนมา แล้วก็มาวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสไตลิสต์ที่เป็นคนจริงๆอะค่ะ จะเห็นตอนที่เป็น 5 ชิ้นสุดท้ายก่อนส่ง ก็เท่ากับว่ามีการตรวจสอบโดยคน ทีนี้พอเราได้ของ 5 ชิ้นมาเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบเลย ส่งกลับไปไม่เสียค่าส่งด้วยนะคะ แต่ว่าจะต้องเสียค่าสไตลิสต์ให้เขาเนี่ยในราคา 20 เหรียญก็คือประมาณ 600 บาทนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราชอบซื้อสักชิ้นหนึ่งไม่เสียค่าสไตลิสต์นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราซื้อหมด 5 ชิ้นเนี่ยได้ลด 25% นะคะ แล้วก็เป็นตรงเนี้ย ทำจนกระทั่งได้สมาชิก หลายล้านคนนะคะด้วยเหตุนี้ค่ะตอนนี้มันไม่ได้เฉพาะเสื้อผ้าละมาถึงชั้นในมาถึงหมวกมาถึงทุกสิ่งอย่างท้ายที่สุดเนี่ยค่ะพอเขาประมวลข้อมูลได้มากๆเนี่ยตอนนี้ก็คือเขาสามารถ OEM สินค้าขึ้นมาเป็นแบรนด์ของเขาได้เองเลยนะคะถามว่าธุรกิจเนี้ยค่ะตอนแรกเนี่ยไม่มีคนสนใจนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยค่ะรายใหญ่วิ่งเข้ามา หาทำแบบเขาหมดเลยเลียนแบบหมดเลยแล้วก็ในราคาที่ถูกกว่าด้วยเช่น ของ Stitch Fix เนี่ย ให้5ชิ้นแล้วก็ต้องคืนภายในกี่วัน ในราคาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารายใหญ่เข้ามาเล่นเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น Amazon หรืออะไรพวกเนี้ยตอนนี้ก็คือคิดแค่ครึ่งหนึ่งค่าสไตลิสต์นะคะแล้วก็ให้เวลาที่มากขึ้นก็แปลว่าตัวนี้มูลค่าตลาดแบบมหาศาลมากนะคะก็เป็นอะไรที่ ผู้หญิงคนนี้เห็น pain point ของผู้หญิงว่าแบบโอเคจะต้องแบบดูดีเสมอแล้วก็ชอบการเปลี่ยนแปลง fast fashion เนี่ยทำยังไงถึงจะประหยัดได้แล้วก็ไม่ใช่แต่งอะไรแล้วออกมาเป็นเราชอบอยู่คนเดียวมันจะถูกการประเมินถูกการวัดผลแล้วก็บอกว่าแต่งตัวที่ดีจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ เป็นธุรกิจที่น่าสนใจระดมทุนเงินไปแล้วเรียบร้อยแม้กระทั่งในช่วงโควิดเขาไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนอะไรมากนะเพราะว่าช่วงโควิดมันก็ยังมีคือพอมันเป็นอะไรที่ซื้อขายในราคาประมาณนึงอะค่ะมันก็เป็นอะไรที่คนพอจะซื้อขายกันได้ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่เรียกว่า เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนะคะที่ถ้าเราเห็นคำว่า MECV แต่ว่าระบบ จดจำใบหน้าที่เรียกว่า Face Plus Plus เนี่ยดังมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนนะตอนในประเทศจีนเนี่ยตัวเนี้ย คือ เขาสามารถช่วยรัฐบาลจีนจับกุมคนที่ทำผิดกฎหมายหรือว่าพวกหลบหนีเข้าเมืองอะไรพวกนี้ได้ 5,000 คนแล้วนะคะตัวเนี้ยไปดีแน่นอนเพราะว่าจีนเป็นประเทศที่ ใช้ตัวเทคโนโลยีเรื่องการจดจำใบหน้าเนี่ยอย่างไม่ต้องเกรงใจใครนะคะ ประกอบกับล่าสุดเนี่ยแนวโน้มของตัวนี้ถ้าไม่ติด ขัดขาตัวเองเรื่องการเมืองเนี่ยนะคะจะดีต่อไปอีกเพราะว่าคู่แข่งอย่าง IBM หรือว่าทางสายอเมริกาเนี่ย ประสบปัญหาโดยเฉพาะอย่างเรื่องที่ผ่านมาคือเรื่องของจอร์จฟลอยด์เรื่องแบบไปละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย IBM จะค่อยๆถอยตัวเองออกไปจากเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยที่ Face Plus Plus จะยิ่งแบบขยายเข้าไปอีกนะสอดคล้องกับการที่ประเทศจีนประกาศว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยเขาจะใช้ระบบที่เรียกว่า Skynet เต็มรูปแบบแปลว่าจะมีกล้อง ถึง 2.76 พันล้านตัวอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เกิดล้านล้านตัวเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าตัวเนี้ยรัฐบาลคือลูกค้าสำคัญของ Face Plus Plus นะคะก็จะใช้งานมากเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยค่ะยิ่งมีมากยิ่งจดจำได้มากมันก็ยิ่งเก่งยิ่งทำงานแม่นยำมากขึ้น การกำหนดเทคโนโลยีของการจดจำใบหน้าเนี่ยมันเอาชนะกันที่ การวัดระยะ การสร้างโน้ตฮาวใหม่ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าจีนเนี่ยครอบครองตรงนี้เทคโนโลยีนี้ไปอย่างเต็มที่สามารถใช้ได้อย่างไม่จำกัดเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าพูดถึงว่า บริษัทอย่างนี้ค่ะมันค่อนข้างมีผู้ว่าจ้างที่ค่อนข้างแน่นอนแล้วก็ถ้ามองว่ามันเป็นประโยชน์ถ้าไม่โดนกรณีว่าไปละเมิดอย่างเขาเพิ่งมีกรณีล่าสุดว่าเขาถูกทักท้วงมาว่าเขาไปละเมิด ชาวซินเจียงหรือว่าแบบพวกชนเผ่าอุยกูร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้คิดถึง point นี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ รัฐบาลเป็นลูกค้ารายใหญ่แล้วก็ ยิ่งทำก็ยิ่งเก่งยิ่งแม่นยำขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะตัวนี้คือ Megvii ค่ะ ธุรกิจต่อไปที่เป็นเทรนด์มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะคะก็คือ DoorDash คือบ้านเราจะคุ้นชินกับ Grab Line Man อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะDoorDash เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่าเขาไม่มีพนักงานประจำหรือเขาไม่มีสังกัดอ่ะคือเหมือนกับวันนี้เราเป็นคนทั่วไปอย่างเงี้ยแต่วันนี้ตอนเย็นเนี่ยเราว่างเราอยากจะเป็นคนส่งอาหารเราก็เข้ามาสมัครเป็น Dasher คือรับจ้างส่งอาหารในบริเวณนั้นได้ จุดแข็งของเขาอีกอันนึงก็คือว่า ถ้าอย่างเราอยากจะสั่งอาหารจากร้านนี้เราก็เข้าไปสั่งแต่ถ้าเราจะสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามากินคู่กับอาหารกินคู่กับไก่ทอดเราก็ต้องออกไปสั่งอีกร้านหนึ่งแต่ว่า DoorDash จะขายแอลกอฮอล์คู่ไปนะคะโดยที่เขาจะมีวิธีการเช็คทั้งผู้ซื้อผู้ส่งเลยว่า สอดคล้องกับกฎหมายว่าต้องมีอายุเกิน 21 ถึงจะเข้ามาทำงานตรงนี้ได้ เขาตอบโจทย์กับสังคมตรงที่ว่าร้านไหนที่มี อาหารที่ใกล้จะหมดอายุเดี๋ยวเขาจะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อเอาอาหารไปแจกให้กับคนที่ต้องการอาหารที่ไม่ต้องเอาอาหารไปทิ้งอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น DoorDash ทำงานเป็นศูนย์กลางตรงนี้แล้วก็ทำได้ดีนะเพราะก็จะได้ภาพทั้งผู้ให้บริการส่งอาหารซึ่งจริงแล้วกำไรมันไม่ได้มากแต่ว่าพอมันเป็นภาพจำแล้วก็ เขาไม่มีรายจ่ายอะไรมากนอกจากเรื่องระบบแพลตฟอร์มนะคะเพราะ Dasher เนี่ยก็ค่อนข้างอิสระแล้วก็ Dasher ของ DoorDash จะค่อนข้างได้ทิปที่ดีเพราะว่าจะเป็นคนที่แบบเป็นคนท้องถิ่นน่ะจะเข้าใจ หายากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะปฏิบัติกับลูกค้า ด้วยอัธยาศัยที่น่ารักมันก็จะเป็นจุดขายของเขานะคะ หรือว่าตัวหนึ่งที่เติบโตมากๆมาแน่ๆก็คือพวก wearable ทั้งหลายนะคะ ค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็น Echo Frame หรือว่าแหวนที่เป็นเรียกว่า Echo Loop พวกนี้ค่ะเก่งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สั่งงานเชื่อมต่อกับ ระบบปฏิบัติการเชื่อมต่อกับ Alexa ได้คุยได้ตัวนี้ค่ะ wearable เนี่ย มีการทำนายด้วยซึ่งเราจะคอยดูต่อไปว่ามันจริงไหมว่าต่อไปเนี่ย wearable มันจะมีบทบาท เท่าเทียมหรือเหนือกว่าโทรศัพท์มือถือคือหมายถึงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพกมือถือทำอะไรต่อไปแล้วก็แค่ใส่แว่นนะคะเปลี่ยนจากมือถือมาเป็นแว่นตาซึ่งสามารถทำได้ทุกอย่างเลยสั่งงานเชื่อมต่อกับใครต่อใคร ได้ทำนู่นทำนี่ได้สารพัดนั้นเราก็จะดูว่าการเทคโนโลยีหรือการเติบโตตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะต้องลงทุนหรืออะไรเนี่ยมันดูมีแนวโน้มดีทีเดียวเลยนะคะ หรือว่าเป็นตัว Lampix ซึ่งเป็นตัวโคมไฟอัจฉริยะก็คือส่องไปที่ไหนตรงนั้นก็จะเรียกด้วยเทคโนโลยีที่เป็น Augmented อะค่ะขึ้นมาให้เราทำงานได้สั่งเอกสารได้ ทำงานได้ทุกอย่างก็คือเปลี่ยนทุกพื้นผิวให้เป็นพื้นที่ทำงานของเราจากเทคโนโลยีที่ใช้โคมไฟตัวนี้อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจ หรือว่า เป็น Pixel Buds ที่ดูเหมือนก็แค่หูฟังธรรมดาไร้สายแต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือว่ามันแปล 40 ภาษา โดยใช้ระยะเวลาในการแปลเนี่ย 1-2 วินาทีเหมือนกับว่าพูดภาษาหนึ่งมาเนี่ย 1-2 วิบางทีเรายังคิดไม่ทันเลยนะคะแต่ว่าเราได้ยินแล้วตอนนี้ 40 ภาษาแล้วก็เข้าใจว่าจะพัฒนาไปจนได้ครบเท่าที่เป็นภาษาที่มีผู้ใช้จะมีความต้องการประมาณหนึ่งซึ่งอันนี้ก็คือ แทบจะเหมือนโลกเนรมิตขึ้นมาแล้วว่าตอบโจทย์ทุกอย่างที่ ในโลกอนาคตที่ต้องการนะคะเพราะเรื่องการสื่อสารหรือว่าการใช้พวก wearable พวกนี้ค่ะ เป็นแนวโน้มที่สำคัญที่ว่า มันราคาถูกลงเรื่อยๆแล้วก็มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นนะคะเขาออกแบบพัฒนานอกจากเรื่องของการแปลภาษา noise cancellation ตัดเสียงรบกวนแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนั้นต่อไปเนี่ยคือว่าคนมีความคล่องตัวอย่างมากเลยที่จะ เดินทางทำงานเรียนรู้การเข้าถึงแหล่งข้อมูลการพบโลกใหม่ๆการข้ามดินแดนพวกนี้ด้วยอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือพวกนี้นะคะ ทีนี้ ก้าวเข้ามาสู่โลกของอาหารนะคะ เรา นักอนาคตศาสตร์ทำนายกันตลอดเวลาว่าอีกไม่นานเนี่ยเมื่อผู้คนถึง มีจำนวนถึง 9,000 ล้านคนเนี่ย โลกจะขาดแคลนอาหารแน่ๆ ปศุสัตว์เนี่ยไม่มีวันจะเพียงพอและมีหนำซ้ำการเพิ่มขยาย เรื่องสเกลของปศุสัตว์เนี่ยก็ทำร้ายโลกในทุกๆทางนะคะ ประกอบกับสิ่งหนึ่งซึ่ง เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ คือกลุ่มของที่เรียกกันว่าเวแกนหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในแกนของเขา เช่น คือเวแกนเนี่ยคือสุดโต่งของการที่จะไม่เบียดเบียนสัตว์เลย ทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นไข่นมน้ำผึ้งด้วย แต่ว่าดีกรีที่น้อยกว่าเขามันจะมีบางคนก็แบบกินไข่ไม่กินนม กินนมไม่กินไข่ บางคนกิน ไม่กินน้ำไม่ยังกินน้ำผึ้งก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะ แต่ถ้าเป็นสายเวแกนเข้มเนี่ยคือไม่เลย plant เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น สองอย่างคือความตระหนักว่าอีกหน่อยเนี่ยอาหารขาดแคลนแน่ๆปศุสัตว์เติบโตไม่ทัน